ขายถูกมากจะแปลงนี้ เพราะเจ้าของที่ต้องการนำเงินไปรักษาตัว ที่ดินจังหวัดเพชรบุรี อำเภอเขาย้อย เนื้อที่ เจ็ดไร่ หกสิบเอ็ด ตารางวา เห็นวิวภูเขาทั้งหน้าและหลังเลยจ้า พิกัดอยู่ใกล้ๆกับอบต.เพียง สามจุดแปด กิโลเท่านั้นเอง อยู่ใกล้วัดคูหาบรรพตเพียง หนึ่งจุดห้า กิโล ใกล้วิทยาลัยเขาย้อย สามจุดสาม กิโล อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียง สี่ กิโลเท่านั้นเอง ถนนเข้าออกได้หลายทาง อยู่ใกล้ตลาดนัดหนองชุมพลแค่ สองจุดหนึ่ง กิโล แปลงนี้จัดว่าทำเลดี แล้วก็ยังมีบ่อน้ำอยู่ด้านหลังที่ดินอีกด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะทำการเกษตรหรือจะพัฒนาทำการอื่นๆก็จัดว่าเหมาะมากๆ เพราะราคาถูกมากค่ะทุกคน ขายยกแปลงเพียง ห้า ล้านบาทเท่านั้นเอง